สำหรับกระถินนะคะ เพียงแค่ 100 กรัมเท่านั้นค่ะ มีโพแทสเซียมสูงถึง 380 มิลลิกรัมค่ะ เลือกทานผักชนิดอื่นที่ดีต่อไตและก็ที่ไม่เพิ่มค่าโพแทสเซียมให้สูงจะดีกว่านะคะ กระถินผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะ มีคำถามเข้ามาวันนี้เราจะมาตอบคำถามให้นะคะ บางท่านอาจจะมีคำถามนี้เหมือนกันนะคะสำหรับกระถินค่ะที่เราชอบนำมาทานกับพวกน้ำพริก หรือว่าทานกับส้มตำแบบนี้นะคะ หรือว่าทานกับหอยนางรมก็ตามนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตค่ะ แต่สำหรับกระถินนะคะ เพียงแค่ 100 กรัมเท่านั้นค่ะ มีโพแทสเซียมสูงถึง 380 มิลลิกรัมค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3A ที่ค่า GFR นะคะมากกว่า 45% ก็สามารถที่จะทานกระถินตรงนี้ได้ แต่ก็ทานปริมาณที่เหมาะสมเนาะไม่ทานเยอะเกินไปนะคะ เลือกสลับหลากหลายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตที่ค่า GFR เนี่ยน้อยกว่า 45% ไม่ควรที่จะทานกระถินเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าค่าโพแทสเซียมค่อนข้างสูงค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคไตที่มีค่าโพแทสเซียมสูง ถ้าเราทานผักเหล่านี้เข้าไปก็จะยิ่งทำให้ค่าโพแทสเซียมสูงนะคะ และก็ส่งผลทำให้คนไข้มีอาการใจสั่นเป็นตะคริวชีพจรทำงานผิดปกติเต้นผิดปกติ บางทีอาจจะถึงขั้นหยุดเต้นได้นะคะ หรือว่าบางทีสูงมากๆ อาจจะต้องมีการทานยาหรือว่าฟอกฉุกเฉินก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายนี้นะคะ ก็คือระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ไปเลือกทานผักชนิดอื่น ที่ดีต่อไตและก็ที่ไม่เพิ่มค่าโพแทสเซียมให้สูงจะดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นพวกผักกาดขาวกระหล่ำปีนะคะ หรือว่าพวก บวบเหลี่ยมนะคะ ฟักเขียวถั่วงอกนะคะ หรือว่าพริกหยวกหอมใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะดีต่อผู้ป่วยมากกว่านะคะ เราก็ไปทานผักกลุ่มนั้นนะคะ ช่วยเพิ่มกากใยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีมากขึ้น และค่าโพแทสเซียมก็จะได้ไม่สูงมากขึ้นนะคะ ทริคอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือการนำผักนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วก็ไปลวกน้ำทิ้งนะคะ ทิ้งน้ำที่ลวกไปนะคะ เสร็จแล้วนำผักที่ลวกสุกเนี่ยมาประกอบอาหารนะคะ ก็จะช่วยทำให้ค่าโพแทสเซียมในผักเนี่ยลดลงไปจากการลวกน้ำทิ้งนะคะ ได้ถึง 20-30% กันเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะช่วยลดโพแทสเซียมในผักออกได้นะลองนำไปทำดูนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ตอบคำถามไว้เพียงเท่านี้ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาว่ามีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ